คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอร์ซันคนเดิมเช่นเคยนะครับ เอาละฮะวันนี้เรามาพบกับเกมหนูสุดน่ารักของผมอีกเหมือนเดิมนะ กับงบเท่าไหร่ดีวันนี้ผมมีติดน่าจะอยู่ที่เอ่อห้าสิบบาทนะ โอ้โหทำไมมันน้อยขนาดนี้วะไอสัตว์ ตอนแรกกูนึกว่าจะมีสักสองร้อย สามร้อยนะ ไม่ก็ห้าร้อยนะครับ แต่ไอสัตว์มีห้าสิบบาท เออมาลองดูดิ กดไม้หนึ่งแม่งสึกชูด้วยนะ ไอเวนมาครับผมสายทุนน้อยเนี่ยก็มาดูด้วยกัน อุ้ยติด โอ้โห ไอ้เหี้ยไม้หนึ่งบาทเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นไม้อื่นนะ โอ้โห ถ้าไม้สักสิบบาทนะ น่าจะได้เป็น เออ เกือบพันอยู่ฮะ เชี่ย เข้าโคตรสวยนะเพื่อนๆ วายจะเต็มหน้าอยู่แล้วอะเนี่ยขนาดไม้หนึ่งบาทนะ ได้มาสองร้อยยี่สิบไอสัตว์ โอ้โหนี่แหละฮะ ที่ผมบอกว่าข้อดีของมันก็คือการที่ไม่เสียเวลาเนี่ย มันเข้าง่ายจริงนะครับผม มา เพิ่มไปเรื่อยๆครับผม ไปฮะ เรามีกำไรมาแล้วครับผม เราจะปั้นไปต่อนะ อันนี้คือผมเนี่ยโชคดีดวงมานะครับ เพราะว่ามีห้าสิบบาทใช่ไหม ถ้าเล่นปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเสียเนี่ยคือเสียหมดเลยนะ แต่ถ้ามันได้เนี่ยมันสามารถปั้นขึ้นมาได้แบบนี้นะครับผม แล้วแต่ดวงนะ เมื่อกี้เนี่ยมันดังโดดก่อนที่ไอตัวอักษรจีนมันจะเข้านะฮะ มันก็เลยทำให้ผมได้มีกำไรไปเล่นต่อนะครับ ตอนแรกผมก็มาปั่นทิ้งนั่นแหละ เออ จริงๆเนี่ยถ้ามันห้าสิบบาทเนี่ยหมดเนี่ย ผมกะว่าจะมาปั่นทิ้งนะ แล้วก็เติมเข้ามาใหม่นะครับผม แล้วก็เล่นใหม่นะ น่าเติมมาสักห้าร้อยครับ อุ้ย มาสอนจีนมาอีกแล้วผม เห็นไหม พอเราเริ่มโดดสักครั้งสองครั้งเนี่ย มันก็สามารถปั้นไปต่อได้เรื่อยๆแล้วครับผม แต่ขอย้ำนะครับว่าใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งไปลงไม้หนักไม้ใหญ่นะ ไม่งั้นเนี่ยเจ๊งเอานะครับผม ไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ไปต่อนะครับ ไปฮะ โบะเข้ามา ถั่วไอสัตว์ไม่เอาถั่วนะ ก็เหมือนเดิมนะ ใครที่ชอบคลิปหนูเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้คอนเทนต์กระแสทุนน้อยกำลังมาแรงนะครับผม ก็พอดีนะ ไม่รู้จะปั้นได้ถึงเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผม ก็ตอนแรกเนี่ยติดไปห้าสิบบาทนะ ไอ้เชี่ยเข้ามาเนี่ย กูก็นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ไอ้สัตว์มีห้าสิบบาทให้กู อะ แต่มันก็ยังปั้นได้ครับผม เออ เนี่ยเห็นไหมได้มาแล้วครับผม สองร้อยนะ แตกทองไง คือทองเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเข้าเยอะมากเลยนะครับผม ไปครับ เพิ่มไม้นะ เป็นหน้ายี่สิบครับผม ก็ไม่รู้นะว่ามันจะแตกให้อีกหรือเปล่านะ จริงๆเกมหนูเนี่ยมันไม่ต้องอ่านลายอะไรมากมายนะครับผม มีแค่สามลายนะ แบบเฉียง ตรง แล้วก็ทะแยงแค่นั้นเองนะครับส่วนสัญลักษณ์เนี่ยก็มีแค่สี่อันห้าอันนะ มีประทัดมีถั่วมีส้มนะแล้วก็มีอักษรจีนแล้วก็ วาย นะเออ แล้วไอ้เกมหนูเนี่ยอักษรจีนกับ วาย เนี่ยเข้าแม่ง ผมว่าแทบที่จะแบบว่า ตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้ามันเข้าเนี่ยเออยังไงก็ได้กำไรฮะ โดดมาเพื่อน อือหือ วายต่ออุ้ยเชี่ยโดดเถอะโดดเถอะโดดเถอะมาสวยครับผม ขอแบบเมื่อกี้ขอแบบเมื่อกี้ อู้หู จะเต็มก็เอ้ยอันนี้ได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 ้ แม่งสลับกันเฮียเมื่อกี้ อู้ไม่เอาถั่วนะ โอ้โห big win ว่ะ เออมีคนสงสัยนะฮะว่ารางวัลก้อนโตกับ big win เนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่านะอันเดียวกันนะครับผมแค่ big win นี่เป็นภาษาอังกฤษเฉยๆนะ เออ ไปกันต่อครับผม เมื่อกี้โดดมาได้กำไรเท่าไหร่วะร้อยกว่าบาทใช่ไหม ผมก็ดูไม่ทันนะจำไม่ได้ ช่วงนี้ก็เบลอๆนะครับผมแบบว่าแห้งๆอยู่นะอุ้ย ติดวายมาครับผมสี่ร้อยบาทครับมายี่สิบบาทนะ ไปต่อครับผมอุ้ยแหลก โอ้ทองแม่งมาแบบตลอดเลยนะ คือไอ้พวกเกมหนูเกมวัวเนี่ยน่าไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะ แต่ว่าวัวเนี่ยจะลุ้นนิดนึงนะแต่ว่าหนูเนี่ยไม่ลุ้นเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าลายมันน้อยกว่าแล้วก็ชลักมันน้อยกว่านะ ส่วนเกมวัวเนี่ยมันอ่าชลักกับแถวมันเยอะกว่านะครับผมมันก็เลยทำคูณสิบเพื่อมาทดแทนนะ ในการที่มันโดดนั่นเองนะเวลาโดดเนี่ยมันจะได้คูณเป็นสิบเท่านั่นเองนะครับ เหมือนกับว่ามันเอาข้อดีข้อเสียเนี่ยมาสลับกันนะ โอ้โหวายเต็มแผงฮะ หกร้อยบาทแล้วผม พันสองครับไอ้เชี่ยเป็นไง จากห้าสิบบาทเป็นไงฟุกมารอบแรกรอบเดียวครับผมตอนนี้แม่งก็มาแล้วนะ มีกำไรไปปั่นต่อแล้วครับ บอกเลยนะว่าถ้ามันหมดห้าสิบบาทตอนแรกเนี่ยผมเติมเข้ามาใหม่แน่นอนนะแต่ว่ามันดันปั้นได้นะฮะไม่รู้ว่าเราจะปั้นได้ถึงแค่ไหนนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเอาใจช่วยผมเหมือนกันนะเออ อันนี้คือวิธีการเล่นเนี่ยคือคล้ายไว้การไล่ไม้นั่นเองนะ เนี่ยไล่ให้มันโดดไล่ให้มันแตกไล่ให้มันโดดไล่ให้มันแตกแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะเออสำหรับการไล่ไม้นะฮะ โบะเข้ามา โบะเข้ามา ไอ้หนูนรก อืมวายมาสวยนะ แต่ได้แค่ถุงเงินนะครับ โบะอืม อุ้ยอันนี้สวยฮะ เท่าไหร่ หกแปดร้อยสวย บิ๊กวินแปดร้อยฮะ ปื๊ด ไปไม้สี่สิบนี้ยังได้อยู่นะ ขอให้มันชูอีกสักรอบหนึ่งได้ปะ จะมีวันนั้นหรือเปล่า จะมีวันนั้นหรือเปล่า เอ้ยวายมาบ่อยมากนะเอาจริง ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตอนเที่ยงนะฮะ แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยเป็นเที่ยงตรงนะผมไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยมันจะช่วยอะไรหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็การที่เราเล่นตอนเที่ยงเนี่ยผมว่าตัวหารน่าจะน้อยนะ หรือเปล่าวะเพราะว่าตอนเที่ยงคนน่าจะกินข้าวกันอยู่อะไรเงี้ยเออ ก็ใครที่เลิกงานแล้วมาดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่แนะนำให้เอาเนี่ย เอาตังค์เนี่ยที่แบบต้องกินต้องใช้มาเล่นนะฮะ เอาเป็นแบบว่าตังค์ที่เพื่อนๆเนี่ยพอใจในการที่จะเสียมันมากกว่านะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีได้มีเสียนะครับแอดเล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ว่าได้เสมอไปนะมันก็มีเสียบ้างนะครับผมอันนี้คือแนะนำด้วยความจริงใจนะฮะ เออ ไปกันต่อครับผม ไม่ชูเลยวะ แต่ว่าติดวายบ่อยมากเลยนะครับอืมมาละห้าร้อยยี่สิบบาท แต่มันก็ไม้สี่สิบนะทุนแล้วก็น้อยด้วยครับในการเสียแต่ละทีเนี่ยมันก็เสียเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิมันลดลดไปแบบโคตรเร็วนะอุ้ยติดวายมาดอกนี้สวยนะ จะสองแถวอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ถึงนะไอ้เชี่ยเอ้ย นิดเดียวนะ มาเป็น สองพัน แล้วฮะ โบ๊ะเข้ามาครับผมเห็นไหม คือหนูเนี่ยใช้เวลาปั้นไม่นานนะครับถ้ามันเข้าทองกับวายเนี่ย ง่ายๆเลยคือว่าทำยังไงก็ได้นะครับให้มันเข้าทองกับวายบ่อยที่สุดนะแล้วก็มันชูบ่อยสุดนะยังไงเนี่ยกำไรก็มาแน่นอนครับเพราะมัน คูณเท่าตัวอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เอ้ยสาวๆเนี่ยทักมาอีกแล้วเนี่ย เอาละฮะวันนี้เนี่ยผมแบบโคตรโชคดีนะไม่มีหมามาเห่านะตอนเล่นเออ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะไปลงได้ไปใส่กับหมานะฮะแบบ ไม่รำคาญนะ แล้วแถวบ้านผมได้มีอีกาด้วยเฮียร้องแม่งประจำเลย ไม่เคยได้ร้องเลยไงไม่รู้ อุ้ย มาครับ สองพัน ไอ้สัตว์ ไม่คิดว่าจะเข้าเร็วขนาดนี้นะผมเปลี่ยนเป็นไม้หนึ่งร้อยนะครับ เห็นไหมฮะพอเราไม่ทุนเนี่ยแล้วเราพอเราปั้นได้เนี่ยแล้วเราลองลงไม้ใหญ่เนี่ยสักหน่อยเนี่ย มันขึ้นมาแบบนี้คือแรงมันโดดนะฮะ โอ้โห ผมว่า ไปต่อก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เราน่าจะพอปั้นไปต่อได้นะเพราะว่าวายเนี่ยแม่งมาบ่อยมากนะเวลานี้นะ อือหือจะสองแถวอยู่ละ ไปฮะ ไปฮะ ไป ไม้หนึ่งร้อยครับผมอู้ยไอสัตว์ วายเต็มแผงเพื่อนๆไอ้เหี้ยโคตรโชคดีว่ะ เป็นไงฮะ บวกมาเท่าไหร่ครับผม สี่พันหนึ่ง เชี่ย โอ้โห mega win เลยดอกนี้ครับผมเป็นไงเต็มแผงฮะอันนี้คือ จู่ๆมันเข้ามาเองนะครับ เจ็ดพัน เลยฮะ เชี่ย คือแบบ เบิร์ดเบิร์ดเลยนะ เนี่ยคือมันโชคดีมากครับผมผมจะลองปล่อยห้าสิบครั้งนะไม่รู้ว่าจะชูหรือเปล่านะ ถ้ามันชูเนี่ยขอกำไรสักนิดสักหน่อยนะฮะเอาเป็นเศษๆก็ได้ครับผม โบะเข้ามาจริงๆแล้วผมควรจะเลิกแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าลอง auto อีกสักหน่อยดีกว่านะถ้ามันไม่เข้าหรือไม่แตกทองแล้วเนี่ย ผมก็จะพอนะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาอยากลองปั่นนะเพราะว่าผมได้กำไรมาแล้วนะ มันยังไงมันก็ต้องแบบอยากไปต่อใช่ไหมล่ะเอออุ้ย ไอเชี่ย what the fuck เป็นไง เท่าไหร่ฮะ มันแตกไม้สิบบาทเลยดิไอเชี่ยเอ้ยสี่ร้อยสามสิบนะถ้าเป็นไม้หนึ่งร้อยนะบอกไปเลยคูณอีกหนึ่งครับผมคูณอีกสิบไปเลยนะเป็นสี่พันนี่เหี้ยถึงหมื่นเลยอะ โอ้โหเอาว่ะ ยังไม่หมดห้าสิบครั้งนะครับ โบะเข้ามาให้ อุ้ยแม่งสวยมากเลยนะหน้ามันแต่ละหน้าเนี่ยไม้สิบบาทเนี่ยบอกตรงๆดูดิ มีวายด้วยมีโอ้โหติดทองมาแต่ละทีนะ ผมว่ายังไงก็ ปั่นได้ฮะ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้สักหน่อยนะ เจ็ดพันห้าร้อยไปอืม จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะหยุด auto แล้วนะแต่ว่ามันช่างมันฮะ ปล่อยให้มันไหลไปก่อน ลองเอามันขึ้นมาสัก เจ็ดพันห้าร้อย ได้ไหม เนี่ยผมจะตั้งไว้นะ ถ้ามันสุดที่ เจ็ดพัน เนี่ยผมก็จะพอแล้วนะแต่ว่าสองร้อยนี่ผมจะเอาลองมาเล่นนะครับผมเอาเสร็จมาสักหน่อยนะ โบะเข้ามา โอ้โหไม่น่าให้แล้วฮะ แต่เมื่อกี้มันแตกมาสองดอกใหญ่ๆแล้วนะถึงจะไม่ชูก็ตั้งนะก็ก็อะไรนะ ถึงจะไม่ชูก็ตามเออก็ตั้งอะไรล่ะ ไปกันต่อครับ โบะเข้ามาให้ อือหือไม่มาว่ะ ทุนมาเท่าเดิมเลยสองร้อย อีกสักสิบครั้งไหม หรือสามสิบดี ไปสามสิบครั้งสุดท้ายครับผม ขอ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโดดมาเพื่อน ขอ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เร็วๆเร็วๆครับ เอามาเอามา โดดมาสวย ดอกนี้ดอกนี้ ไม้สิบบาทมึงขอแตกแบบ บิ๊กวินหน่อยเพื่อน ไม่เอาไม่เอาถั่วไม่เอาส้ม ไป โอ้ประทัด เออดีนะไม่ได้ประทัด ถุงเงิน อือหือ ใบเงิน โอเค ได้อยู่ฮะบิ๊กวิน ถึงห้าร้อยเปล่า ถึงไหมถึงไหมถึงไหม สามร้อยเองว่ะ โอเคฮะไม่เป็นไรฮะหมดออโต้นี่ผมก็จะพอแล้วนะ ประมาณนี้ครับผม อีกสิบหกครั้งสุดท้ายฮะ วัดใจครับผมว่าจะถึงไหมห้าร้อยนะ เฮ้ยมีสิทธิ์ถึงอยู่นะ อีกร้อยเดียวครับผมเฮ้ยโดดมาสวยครับผม โดดมาเฉยนะปิดท้ายว่ะ สิบครั้งแม่งปิดท้ายว่ะเอาว่ะ ค่าเหล้ากูได้แล้วครับผมวันนี้วันนี้หาตังค์กินเหล้าได้นะ พี่หนูบันดาลใจมาอุ้ย แต่ไม่บิ๊กวินว่ะ ไม้มันน้อยไปหน่อยนะ เอาล่ะฮะสิบครั้งสุดท้ายพอ เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปหนูนี้นะครับผมผมว่ามันสามารถทำได้นะครับผมเพื่อนๆนี่แค่ใจเย็นๆแล้วก็ลองทำตามผมได้นะ ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายก็ได้นะ แค่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมใจมาก่อนเลยเออว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินที่เพื่อนๆเนี่ยเอามาเล่นสนุกจริงๆนะครับผมไม่ใช่แบบเอามาจริงจังนะ เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปหนูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะเพราะว่าแอดซันเนี่ยจะทำคลิปหนูยาวๆเลยนะเพราะว่า ดวงผมมันเข้ากับหนูอ่ะเออ ผมเกิดปีหนูด้วยไงอะไรประมาณนี้นะ เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่กันหน้าครับผมแล้วก็มาดูกันเยอะนะรอบเปิดตัวเนี่ย เอาละครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ วันนี้ผมกิน เนื้อย่างแล้วกันบ๊ายบาย